มิ้นมิ้นมา
ใช่
ตำรวจนะมิ้นชื่อชื่อจริงชื่ออะไรตำรวจนะครับ
นริศราพิมพ์พันศรี
นริศราพิมพิมพันธ์ศรีใช่ไหมพี่พี่ขอบัตร
ค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ประชาชนนะ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะจากสืบสวนนครบาลนะครับ
น้องมิ้นนริศราเรามีหมายจับนะครับอันนี้เป็นหมายจับศาลจังหวัดพิจิตรที่หนึ่งหนึ่งสี่ทับหกหก ลงวันที่สิบสี่มิยหกหกเนาะ ด้วยนางสาวนริศราพิมพันธ์ศรีซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ฉ้อโกงประชาชน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะ
ภาพนี้ใช่ไหมเลขบัตรประชาชนตรงไหมดูดิ
ดูเลขบัตรก่อน
ถูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เราอ่ะเดี๋ยวแจ้งสิทธิ์ก่อนช่วง
ก็ ตอนนี้คือถูกจับกุมแล้วนะน้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายแจ้งให้ญาติทราบ นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษา พยาบาลในกรณีที่น้องบาดเจ็บหรือมีอาการเจ็บป่วยนะครับ เดี๋ยวพี่ถามก่อนน้อง น้องจำได้ไหมว่าน้องมีบัญชีธนาคารกี่บัญชีเราใช้เองกี่บัญชีแล้วก็ เอาไปให้คนอื่นใช้บ้างไหมพี่ถามแค่นี้ก่อน นึกดีๆก่อน
หนูใช้เองตอนนี้
อ่า
สามบัญชีค่ะ
สามบัญชี
ใช่ เพราะว่ามีของที่ทำงานกรุงไทย
อืม
แล้วก็ออมสินของลูกไม่มีนะ
เคยเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ไหม
เปิดบัญชี
เปิดบัญชีให้คนอื่นเอาไปใช้ไหมเคยมีไหมครับ
ใช่
อ๋อมีรุ่นน้องคนหนึ่งค่ะ
เมื่อไหร่ เอาไปทำอะไรตอนนั้นเขาได้บอกไหม
เขาไม่ได้บอกค่ะ แต่ว่ารอบเดียว
วันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับ
อ่า
เมื่อ ต้นปีมั้งคะ
รอบเดียวพี่ถามก่อนรอบเดียวกี่บัญชี
บัญชีเดียว
แล้วเราได้ค่าตอบแทนจากการเปิดบัญชีให้เขาเป็นเงินสดหรือว่าได้ค่าตอบแทนเป็นอะไร
เป็นเงินสดค่ะพันหนึ่ง